สวัสดี นี่ท่านเคยมาพิพิธภัณฑ์ Leverian ครั้งแรกหรือเปล่า ดรูซัส Leverian ขอต้อนรับ ข้าขอต้อนรับทุกคนสู่ตู้สะสมของหายากของข้า ที่ที่ข้ารวบรวมสิ่งของที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์และมีเรื่องราวของ tenno และ warframe และคงจะเป็นความกรุณาอย่างมากถ้าเกิดว่าพวกเจ้าจะบริจาคเครดิตเล็กน้อยเพื่อให้ที่เหล่านี้ยังสามารถคงอยู่ต่อไปได้ เรามีกล่องบริจาคเล็กๆอยู่ตรงหน้าทางเข้าตรงนั้นเลย เอาล่ะสำหรับที่นี่ Leverian ก็ยังคงอยู่ในระหว่างการปรับปรุงอย่างที่เจ้าเห็น แต่ก็ขอให้พวกเจ้าเชิญชมตามสบายได้เลย ตราบใดที่พวกเจ้าไม่รุนแรงกับของสะสมนั่นก็พอ เพราะว่าของบางชิ้นนั้นมีค่ามาก บางชิ้นก็หาได้ยาก และบางชิ้นก็ยังคงเป็นอันตรายอยู่ด้วย แต่เหนืออื่นใด ขอให้เพลิดเพลินกับพิพิธภัณฑ์ Leverian สำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคยหรือว่าไม่รู้จักกับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ Leverian คือพิพิธภัณฑ์จัดแสดงสิ่งประดิษฐ์ที่ถูกรวบรวมโดย ดรูซัส Leverian ผู้ที่ปูมหลังส่วนใหญ่ถูกปกปิดไว้ โดยโถงจัดแสดงต่างๆของพิพิธภัณฑ์นี้ มีไว้ก็เพื่อเผยแง่มุมต่างๆ ทั้งเรื่องราวและตำนานในโลกของ Warframe โดยหลักแล้วก็เหมือนกับช่อง KNOT APE Gaming นั่นแหละ ถึงตรงนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามช่องเขาด้วยล่ะ โดยในแต่ละห้องของ Leverian จะมีเรื่องราวที่ดูเหมือนว่าจะเป็นเหตุการณ์เล็กน้อย แต่ทว่ามันก็มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และมันก็มักจะเกี่ยวข้องกับ Warframe ตัวหนึ่งเสมอ และเรื่องราวก็จะถูกเรียบเรียงและสืบค้นโดย ดรูซัส ต่อให้ Warframe ตัวที่เกี่ยวข้องในเรื่องราวเหล่านี้มักจะไม่ได้เป็นตัวที่พิเศษเหนือใคร ไม่ได้เป็นตัวต้นแบบ ไม่ได้เป็น Prime แต่ถ้ามันมีเรื่องราวที่น่าสนใจ พวกมันก็จะมีสถานที่ใน Leverian แห่งนี้เสมอ พิพิธภัณฑ์ Leverian ถูกตั้งชื่อตามภัณฑารักษ์ผู้หลงใหลในประวัติศาสตร์อย่างดรูซัส Leverian มันเป็นพิพิธภัณฑ์เล็กๆที่อุทิศให้กับเรื่องราวและวัตถุโบราณ โดยเฉพาะเรื่องราวของ tenno และ Warframe ดรูซัสสร้างพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ด้วยความหวังว่าเรื่องราวในอดีตจะไม่ถูกลืมเลือน หรือโศกนาฏกรรมจะไม่เกิดขึ้นซ้ำรอยเดิม โดยมุ่งหมายให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้และสัมผัสกับประวัติศาสตร์เหล่านี้อย่างใกล้ชิด แม้ว่าดรูซัสจะเปิดรับของบริจาค แต่หลักๆแล้วเขาก็ดูแลและรวบรวมสิ่งของต่างๆในพิพิธภัณฑ์ด้วยกำลังทรัพย์ของตนเอง รวมถึงเขาก็บรรยายเรื่องราวและเบื้องหลังของแต่ละชิ้นด้วยตัวของเขาเองด้วย คงจะไม่แปลกถ้ามีใครมองพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ว่าเป็นทั้งเลือดเนื้อและวิญญาณของเขา ถึงแม้ว่าดรูซัสจะเป็นผู้ดูแลหลักของพิพิธภัณฑ์ Leverian แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วก็ยังมีผู้ที่ดูแลพิพิธภัณฑ์แห่งนี้อยู่เบื้องหลัง และในส่วนนิทรรศการหลายส่วนที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็เกิดขึ้นได้จากการช่วยเหลือของดันเต้ ดันเต้เป็นทั้ง Warframe และทั้งนักจารึกประวัติศาสตร์เพียงหนึ่งเดียวของพิพิธภัณฑ์ Leverian แห่งนี้ และยังเป็นเพื่อนรักของดรูซัสด้วย แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งที่ดันเต้หายไป พิพิธภัณฑ์ Leverian ก็ถึงขาลง เนื่องจากการแบกรับค่าใช้จ่ายและเนื่องจากการขาดผู้เข้าชมและเงินบริจาค โดยรวมแล้วสิ่งเหล่านี้ทำให้ Leverian จึงตกอยู่ในภาวะใกล้ล้มละลาย ในสถานการณ์นี้พาวอสกรานัมได้เห็นถึงโอกาส พาวอสกรานัมผู้ก่อตั้งองค์กรคอปัส ผู้ที่ทั้งละโมบและเห็นคุณค่าที่แอบแฝงอยู่ในทรัพย์สินของ Leverian เขาจึงได้ยื่นข้อเสนอให้กับดรูซัส ในข้อตกลงของเขากล่าวว่า พาวอสจะให้การสนับสนุนให้พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ผ่านสถานการณ์ย่ำแย่ไปได้ และถ้าในภายหลังดรูซัสไม่สามารถหาเงินมาคืนให้เขาได้ตามที่กำหนด พาวอสก็จะยึดทรัพย์สินในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ไปแทน อย่างไรก็ตาม ดรูซัสไม่สามารถหาเงินมาชำระตามกำหนดเวลาได้ ทำให้สิ่งของจัดแสดงในห้องแกลเลอรี่ของดันเต้ ก็ถูกพาวอสยึดไปเพื่อเป็นค่าชดเชย นั่นทำให้ดรูซัสต้องขอความช่วยเหลือจาก tenno เพราะตามในเงื่อนไขสัญญา หากดรูซัสไม่สามารถทำการชำระหนี้ที่เหลือได้ ดรูซัสจะต้องส่งมอบ Leverian ทั้งหมดให้กับพาวอส แต่ด้วยความช่วยเหลือจากลอย สหายเก่าแก่ของดรูซัส tenno จึงได้ใช้เครือข่ายของ Arterial Conduit ของ Albrecht Entati เพื่อรวบรวมสิ่งประดิษฐ์ของตระกูล Entati ใน Sanctum Anatomica มามอบให้กับพาวอสเพื่อเป็นการใช้หนี้ให้กับดูซัส แล้วนี่ก็เป็นข้อความที่ดูซัสส่งถึง tenno เพื่อขอความช่วยเหลือ เจ้าเข้าใจสถานการณ์ไหมว่าตอนนี้ Leverian ของเรากำลังตกต่ำ และมันก็ใกล้ล่มสลายเต็มทีแล้ว และแม้จะต่อให้ข้าทุ่มเทแค่ไหนก็ตาม จำนวนผู้ที่มาเยี่ยมชมก็ลดน้อยลงทุกที นั่นยิ่งไม่ต้องพูดถึงยอดบริจาคจากผู้ชมเลยอ๋อและนั่นข้าก็ไม่ได้หมายถึงเจ้าหรอกนะ ข้าเองรู้ว่าเจ้าสนับสนุน Leverian มาตลอดเพียงแต่ว่า มันก็ยังไม่เพียงพอ ดังนั้นแล้วเมื่อพาวอสยื่นข้อเสนอมาให้กับข้า ตอนนั้นข้าจึงคิดเอาว่า อะไรจะเกิดก็ต้องปล่อยให้มันเกิดไป จากนั้นข้าก็เลยรับข้อเสนอนั่น ข้ารู้ดีว่าข้าไม่ควรทำเช่นนั้น แต่ก็ได้ทำไปแล้ว เฮ้ย ถ้าเพียงดันเต้ยังอยู่ก็คงจะดี tenno ได้โปรดมาพบข้าด้วยเถิด สวัสดีสหายข้า สิ่งที่เจ้าเห็นอยู่ในตอนนี้ เจ้าอยู่ท่ามกลางสิ่งซากของสิ่งที่เคยเป็นตัวข้า ท่ามกลางสิ่งของที่มีความหมายมากที่สุดในชีวิตอันยาวนานเกินไปของข้า ซึ่งข้าเองก็ไม่มั่นใจว่าจะมีอะไรต่ำต้อยไปกว่าการเป็นมนุษย์เฉกเช่นที่ข้าเคยเป็น ห้องห้องนี้เคยเป็นเหมือนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของสหายข้าคนหนึ่ง แต่ทว่ามันคงจะไม่ได้เป็นเช่นนั้นอีกแล้ว ลองเดินดูรอบๆสิ แล้วข้าจะเล่าให้เจ้าฟัง ข้าได้ทำเรื่องผิดพลาดอย่างร้ายแรง ยิ่งกว่าที่เจ้าจะจินตนาการได้ ภายในจักรวาลที่สิ่งมีชีวิตทุกชนิดล้วนทำงานเพื่อรักษาร่างกายและจิตวิญญาณของมันไว้ ไม่มีใครที่จะสนใจเรื่องราว ไม่มีใครที่จะหิวกระหายประวัติศาสตร์อีกต่อไป Leverian อาจจะไม่ใช่สถานที่จริง ไม่ใช่สถานที่ที่เจ้าจะเอื้อมมือไปสัมผัสได้ แต่ทว่ามันก็ยึดโยงกับความเป็นจริง และความจริง มักต้องการสิ่งตอบแทนเสมอ และเพียงแค่ไม่กี่เหรียญก็สามารถที่จะรักษาสถานที่นี้ให้ยังคงอยู่ได้ เพื่อรักษาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งความทรงจำ และนั่นยังรวมไปถึงตัวข้าผู้ที่โง่เขลาและอ่อนแอ ถ้าจะมีอะไรที่ต่ำต้อยกว่าการเป็นมนุษย์ นั่นคือการเป็นคนโง่ และข้าก็คือคนโง่ผู้นั้น นี่ข้าไม่เคยเล่าเรื่องของดันเต้ให้เจ้าฟังเลยหรือ ไม่สิ ข้าเดาว่าข้าคงไม่เคย เพราะข้าเองอาจจะไม่มีความเข้มแข็งพอที่จะพูดถึงเขาได้ด้วยซ้ำ ทั้งหมดในริเวเรียนนี้เกิดขึ้นเพราะการหายตัวไปของเขา และมีเพียงข้าคนเดียวที่เห็นข้อเท็จจริงนี้ แม้โดยนิยามแล้วดันเต้อาจจะถูกมองว่าเป็นอาวุธแห่งสงคราม แต่สิ่งที่เขาเป็นมากกว่าคือนักประวัติศาสตร์ และที่สำคัญที่สุด เขาคือสหายของข้า และถ้าพูดกันตามตรงแล้ว หลายส่วนในริเวเลียนคงไม่มีวันเกิดขึ้นได้ หากไม่ใช่เพราะความทุ่มเทของนักวิชาการผู้กล้าหาญผู้นั้น ผู้ที่ซึ่งยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อตัวข้า และเพื่อเป้าหมายสูงสุด เพื่อทำความเข้าใจในประวัติศาสตร์ของเราเพื่อที่จะรู้จักตัวเราเอง ข้ารู้สึกระอายนักเมื่อคิดว่าหากเขายังอยู่ เขาจะพูดยังไงเกี่ยวกับสิ่งที่ข้าได้ทำลงไป เกี่ยวกับสิ่งที่เราได้ทำร่วมกัน พาวอสกรานัม แน่นอนว่าเจ้าต้องรู้จักบุคคลผู้นี้ ผู้ที่มีหัตถ์ทองคำและคำพูดที่หวานล้ำดังทอง เขาคือผู้ที่คอยมองหาสิ่งที่ข้ากับดันเต้คอยเก็บรวบรวมเอาไว้ สำหรับข้าและดันเต้มันคือขุมทรัพย์แห่งความทรงจำ แต่สำหรับคนอย่างกรานำแล้ว คำว่าพอมันไม่เคยอยู่ในความคิดเขาเลย ในยุคที่ผู้คนไร้ซึ่งความกระหายถึงความใคร่รู้ในอดีต การดูแลอารามแห่งประวัติศาสตร์ร่วมกันของเราสำหรับเขาแล้วมันดูเหมือนจะเป็นแค่เรื่องโง่เขลา และแล้วในช่วงเวลาที่ตกต่ำที่สุด ข้าก็ได้เซ็นสัญญาและสูญเสียทุกอย่างไปให้กับเขาด้วยมือของข้าเอง ข้าเองก็ไม่รู้ว่าอะไรเข้าสิงข้าในตอนนั้น ข้าเองก็ไม่ได้ต้องการเงิน ต้องการอาหารหรือว่าที่พักพิง หรือแม้แต่การดูแลจากใคร หรือบางทีข้าอาจจะแค่รู้สึกว่าเวลาของข้านั้นได้หมดลงแล้ว และอดีตก็ได้ทำหน้าที่ของมันแล้ว และตัวข้าก็เช่นกัน แต่ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตาม ข้าก็เผลอปล่อยให้ตัวเองเชื่อว่า ความทุกข์ของข้านั้นยิ่งใหญ่กว่าจุดมุ่งหมายในชีวิตของข้าเอง เป็นเพียงเสี้ยววินาทีแห่งความอ่อนแอ แต่เสี้ยววินาทีนั้น อาจจะต้องชดใช้โดยลูกหลานชั่วแล้วชั่วเล่า ตราบจนกระทั่งแสงสุดท้ายของดวงอาทิตย์ดับลงแบบพี่ตูน ข้าคงจะยอมแลกทุกสิ่งถ้าเพียงเพื่อนของข้าได้มาอยู่ตรงนี้ ดันเต้กับข้ามักจะช่วยเตือนสติซึ่งกันและกันเสมอ ข้าเองก็มั่นใจว่าเจ้าจะต้องชอบดันเต้ด้วยเหมือนกัน จุดจบของเขาเริ่มต้นขึ้นเช่นเดียวกับจิตวิญญาณของครอบครัวเอนทาที่ที่ต้องผ่านพบ หัวหน้าตระกูลผู้เป็นเสาหลักของครอบครัวต้องสาปนี้ได้หลงระเริงกับความเสื่อมทรามและชื่อเสียงอันฉาวโฉ่ชื่อของเขาแปดเปื้อนไปด้วยคำครหาและกลิ่นอายของความบ้าคลั่ง จากนั้นเพื่อนร่วมงานในอดีตของข้าสุภาพบุรุษที่มีชื่อว่าลอย ชายที่อยู่ข้างกายผู้นำครอบครัวเอนทาที่มายาวนานกว่าชั่วชีวิต แต่แล้วจู่ๆพวกเขาก็หายไป ทั้งลอยทั้งเจ้านายของเขา ทั้งสายเลือดตระกูลเอนทาที่จู่ๆก็อันตรธานหายไป แน่นอนว่ามันมีข่าวลือว่าผู้นำครอบครัวเอนทราที่ในเวลานั้นขึ้นชื่อเรื่องคำกล่าวอ้างแปลกประหลาดและการทดลองวิทยาศาสตร์ที่น่าสงสัยซึ่งเกี่ยวข้องกับเสียงที่เขาได้ยิน เสียงของเทพเจ้าหลังม่านหมอกแห่งความจริง หลังการหายตัวไปของครอบครัวเอนทราที่ ดันเต้ก็ไม่ใช่คนที่จะปล่อยให้ปริศนาดีๆหลุดมือไป เขายืนกรานที่จะลักลอบเข้าไปในคฤหาสน์ของเอนทราที่เพื่อค้นหาความจริงด้วยตนเอง แต่ข้าก็รู้ดีถึงรายละเอียดลับๆเกี่ยวกับความสนใจเฉพาะทางของผู้นำครอบครัวเอนทราที่ ข้าจึงได้พยายามห้ามเขา บางทีเจ้าอาจจะสงสัยว่าถ้าข้าเชื่อว่าผู้นำครอบครัวเอนทราที่นั้นสมควรที่จะอยู่ในโรงพยาบาลบ้า แล้วทำไมข้าถึงต้องกีดกันดันเต้จากการตามหาความจริงด้วยล่ะ นั่นก็เพราะว่าลอย อย่างที่ข้าเคยบอกไป เขาเป็นเพื่อนรักของข้า และเราก็พูดคุยกันบ่อยมาก และในข้อความสุดท้ายที่เขาส่งมาหาข้านั้นเรียบง่ายยิ่งนัก จุดจบของเราคือการเริ่มต้นใหม่ ในฐานะนักศึกษาประวัติศาสตร์และตำนานลับต้องห้าม ข้าก็รู้ดีว่าข้อความนี้มันมีความหมายที่น่าสะพรึงกลัวเพียงใด ดังนั้นข้าจึงเตือนให้ดันเต้อยู่กับข้าและขอให้เขารับปาก แต่แล้วเขาก็กลับทำในสิ่งตรงกันข้าม และหลังจากนั้นข้าก็ไม่เคยเห็นเขาอีกเลย บางทีข้าอาจจะไม่เก่งในการดูแลเขาเท่ากับที่เขาคอยดูแลข้า และนั่นคือความผิดพลาดครั้งแรกของข้าที่ข้าไม่อาจห้ามดันเต้ได้ ซึ่งนำไปสู่ความผิดพลาดครั้งที่สองที่ทำสัญญากับกรานำ ซึ่งนั่นก็จะเป็นความผิดพลาดครั้งสุดท้าย ข้าเชื่อว่าจนตอนนี้เจ้าก็คงจะเดาได้แล้วใช่ไหมว่าทำไมข้าถึงเรียกเจ้ามาที่นี่ เพื่อที่จะขอร้อง ในนามของมิตรภาพใดๆก็ตามที่ยังพอหลงเหลืออยู่ระหว่างเรา ได้โปรดช่วยข้าจากสถานการณ์ที่สิ้นหวังนี้ด้วย สิ่งที่ข้าขอนั้นไม่ใช่เพื่อตัวข้า ไม่ใช่เงาที่หลงเหลือจากชายที่ข้าเคยเป็น แต่ก็เพื่อคงไว้ซึ่งอนุสรณ์แห่งประวัติศาสตร์แห่งนี้ เพื่อให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้และไม่เดินซ้ำรอยความผิดพลาดอันน่าอดสูของพวกเรา กรานำเขาหลงไหลสิ่งของจากอดีตและคิดที่จะครอบครองมัน และสิ่งของที่เขาหมายปองก็คือเศษเสี้ยวจากของยุคนั้น ช่างตลกหลายที่ความสนใจของชายเพียงคนเดียวในประวัติศาสตร์ คือการที่พยายามช่วงชิงประวัติศาสตร์จากสถานที่ที่มีไว้เพื่อปกป้องมัน แต่ว่ามันก็ยังมีความหวังหนึ่งเดียวที่ยังหลงเหลืออยู่ นั่นคือการค้นหา artifact อื่นๆที่อยู่นอกเหนือจากริเวเรียนแห่งนี้ และมันจะต้องพึ่งฝีมือของเจ้าภายใต้การแนะนำของข้า ได้โปรดช่วยข้าด้วย ช่วยกันอย่าทำให้ความผิดครั้งสุดท้ายของข้าต้องกลายเป็นความผิดที่ทำลายทุกสิ่งทั้งประวัติศาสตร์ร่วมกันของพวกเรา และผลงานแห่งชีวิตของหลายชั่วอายุคน เพียงเพื่อจะได้เติมเต็มกระเป๋าของคนร่ำรวยอีกคนหนึ่งให้แน่นกว่าเดิม และในโถงจัดแสดงของดันเต้นะครับก็จะมี Plex Card ซ่อนอยู่ในนี้ด้วยครับและจุดที่ Plex Card ของดันเต้อยู่นะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะโจ่งแจ้งกันเลย คือมันวางอยู่ตรงที่ฐานจัดแสดงของ Warframe ดันเต้เลยครับซึ่งก็จะอยู่จุดบริเวณที่พี่ลิงทำการไฮไลท์ไว้ครับในคลิปนี้เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นครับเพราะว่าพี่ลิงทำการเก็บไปเรียบร้อยแล้วแต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้เก็บนะครับมันก็จะอยู่ตรงนี้เลย ข้อความของดรูซัสตอนได้ Plex Card ของดันเต้ เจ้าพบเขาแล้วสินะเพื่อนของข้าในที่สุดเจ้าก็พบดันเต้และเรื่องราวของดันเต้นั้นก็สมควรที่จะถูกเล่าขาน ดังนั้นข้าขอเล่ามันในแบบที่เขาเคยส่งต่อมันให้กับข้าแล้วกัน มันเป็นเรื่องของดันเต้ตอนที่เขาเข้าไปที่คฤหาสน์ของตระกูลเอนทราที ดันเต้ได้เดินเข้าไปในโถงที่เงียบจนเสียงของความเงียบนั้นดังชัดเจน ในห้องโถงของตระกูลเอนทาที่ที่ล่มสลาย ที่นั่นเขาได้พบกับระบบป้องกันอัตโนมัติที่เสื่อมสภาพจนกลายเป็นอันตราย พวกมันเอาแต่พร่ำเพ้อด้วยภาษาที่บิดเบี้ยวจนแทบจะไม่ใช่คำพูด ภาษาที่บั่นทอนความคิดและสังหารความหวังอย่างช้าๆ และภาษานั้นที่เขาได้ยิน มันได้บุกรุกเข้าไปในจิตใจของเขา มันไม่ใช่พิษไม่ใช่คมดาบ แต่มันเป็นสิ่งเดียวที่เขาไม่อาจป้องกันได้ สัจจะแห่งความรู้ บางคนกล่าวว่าปรสิตคือสิ่งมีชีวิตจากภายนอกที่พยายามเข้าไปอยู่ในร่างกายเพื่ออยู่ต่อ แม้ต้องแลกด้วยร่างกายนั้นก็ตาม แล้วถ้าเป็นความรู้ที่อยู่นอกเหนือความเป็นจริงของเราล่ะ เหมือนความรู้นั้นจะมาเคาะประตูที่สมองของเรา ร้องขอให้เราเปิดรับมันเข้าไป โธ่ดันเต้เอ้ย หากเจ้าเพียงแต่พูดกับข้าก่อน หากเจ้าบอกถึงคำพูดภาษาผิดเพี้ยนเหล่านี้กับข้า ข้าคงบอกกับเจ้าไปแล้วว่าข้าเคยได้ยินภาษานั้นมาก่อน ข้าเคยได้ยินครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว จากปากของพาวอสกรานัม และตอนนั้นดันเต้ก็พบมัน เขาพบหนังสือเล่มนั้น ดันเต้ที่ข้ารู้จักเขาเป็นหลายสิ่งหลายอย่าง แต่ไม่ใช่คนอ่อนแอแน่ เขาต่อสู้ขัดขืนดิ้นรนที่จะไม่ยอมรับมัน ข้าเห็นชัดว่ามีช่วงเวลาหนึ่งที่ความเฉยเมยอันเยือกเย็นได้คิดว่ามันชนะแล้ว ในชั่วขณะนั้นข้าอยู่กับเขา ต่อสู้ไปพร้อมกับเขา กับบางสิ่งอันชั่วร้ายที่เขาได้ปลดปล่อยมันออกมา ยากที่จะเชื่อแม้จะต้องแลกมาด้วยความสูญเสีย เขากำลังจะชนะ แต่ว่าน่าเศร้าเพราะข้าเองก็รู้ดีว่ามันไม่ได้จบง่ายๆแค่นั้นแน่ ตอนนั้นข้าได้บอกกับเขา ดันเต้สิ่งที่เจ้าพบมา ห้ามเผยแพร่มันเด็ดขาด แกรนำต้องไม่มีวันรู้เรื่องนี้ ในตอนนั้นข้าสัมผัสได้ถึงความเยือกเย็นอันโดดเดี่ยวของการบรรลุทุกสรรพสิ่งที่ไหลผ่านเขาในวินาทีนั้น และข้าก็รู้ว่าเขาได้เลือกแล้ว ข้าได้รู้สึกว่าเขาเลือกที่จะยอมแพ้ และในวินาทีที่เขาตาย ข้าก็แทบที่จะตายไปกับเขา แต่ทว่าไอ้หนังสือเล่มนั้นและด้วยถ้อยคำเหล่านั้น มันไม่อนุญาตให้เขาตาย ตัวอักษรในหนังสือเล่มนั้นมันได้เขียนโครงสร้างความเป็นตัวตนของเขาขึ้นมาใหม่ จากราตรีสู่กลางวัน ข้าได้เรียนรู้อะไรบางอย่างจากการร่วมมือกับเพื่อนเก่าของข้า ว่ามันก็มีสิ่งที่มีอาจดำรงอยู่ในโลกนี้ได้ และนั่นก็ทำให้วิทยาศาสตร์กลายเป็นคำโกหกสำหรับข้าตลอดกาล สิ่งที่เกิดขึ้นกับดันเต้หลังจากนั้น หรือดวงดาวใดที่เขาอาจล่องลอยไปถึง ข้าไม่อาจล่วงรู้ได้ และด้วยเสียงสำเนียงที่เพี้ยนแปลกประหลาดนั้น ที่ยังคงกระซิบอยู่ในใจของเขา ในยามค่ำคืนอันยาวนาน ข้าก็ไม่แน่ใจนักว่าข้าอยากจะรู้มันจริงๆหรือเปล่า เพราะว่าเสียงนั้นมันจะคอยสอนเจ้าด้วยความปรารถนาที่จะถูกเข้าใจ และเมื่อมันถูกเข้าใจ มันก็จะมีตัวตน และเมื่อมันมีตัวตน มันก็จะอยู่รอด ในส่วนของ Plague Card นี้นะครับพี่ลิงรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ abstract มากพอสมควร และเพื่อความเข้าใจของเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวพี่ลิงจะพยายามตีความให้ฟังครับ คือใน Plague Card นี้นะครับจะพูดถึงตอนที่ดันเต้เริ่มทำการสืบสวนตั้งแต่ที่อัลเบรตเอนทาที่หายตัวไป ดันเต้ก็เกิดความกระหายที่อยากจะคลี่คลายปริศนานั้นครับ เขาก็เลยได้ตัดสินใจลอบเข้าไปในห้องทดลองของอัลเบรตเอนทาที่ถึงแม้ว่าเขาจะต้องผิดสัญญาที่เคยให้ไว้กับดรูซัสครับภายในห้องโถงที่เงียบจนน่าขนลุกนะครับ ดันเต้ได้พบกับเนคาเมกที่ทำงานผิดพลาด มันได้กลายเป็นสิ่งรุนแรงไร้เหตุผลครับ และร้องคำรามด้วยภาษาโบราณ ซึ่งเราก็รู้จักกันดีครับว่าภาษาวิปลาสนั้นก็คือภาษาวอยดรูซัสซึ่งเฝ้ามองเขาจากภายนอกได้เห็นภาษานั้นค่อยๆแทรกซึมเข้าไปในจิตใจของดันเต้ ภาษานั้นนะครับมันได้ล่อลวงดันเต้ด้วยสิ่งเดียวที่เขาไม่อาจทานทนได้นั่นก็คือ สัญญาแห่งความรู้ครับ และในที่สุดดันเต้ก็ได้พบกับคัมภีร์เล่มหนึ่งเป็นคัมภีร์รายชื่อจากโลกที่ไม่ควรมีอยู่ครับ ซึ่งมันก็คือกริมัวแบบที่เราเห็นในเกม Warframe นั่นเลย ซึ่งคัมภีร์เล่มนี้ก็ถูกวางรออยู่เป็นกับดักครับ โดย Man in the Wall ทางนี้ก็เพื่อพยายามที่จะชักจูงและก็ยึดครองจิตใจของดันเต้มาเป็นของเขาเอง และในขณะที่เขาพยายามขัดขืนนะครับ ในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้ยินเสียงของเพื่อนรักของเขาเอ่ยขึ้นมาว่า ดันเต้ สิ่งที่เจ้าพบมาน่ะไม่อาจเปิดเผยได้เด็ดขาด แกรนำจะต้องไม่มีวันรู้เรื่องนี้ พอสิ้นเสียงนั้นนะครับ ดันเต้ก็เลยเลือกที่จะยอมแพ้ครับ แล้วก็ปล่อยให้ตัวเองจมลงสู่เงื้อมมือของคัมภีร์ครับ พร้อมที่จะจบชีวิตของตนเองเพื่อที่จะปิดผนึกมันไว้ตลอดกาลแต่ทว่าไอ้คัมภีร์มรณะเล่มนั้นมันก็ไม่ยอมปล่อยให้เขาตายครับ และแทนที่มันจะปล่อยให้เขาตายนะครับ มันได้เปลี่ยนเขาให้กลายเป็นแก่นแท้ของความเป็นดันเต้ไปตลอดกาล และเท่าที่พี่ลิงเข้าใจนะครับ นั่นมันทำให้ดันเต้เนี่ยกระหายในสัจจะความรู้อยู่ตลอดเวลา และหลังจากนั้นนะครับดันเต้ก็ถูกพาไปยังดวงดาวที่ไม่มีคนรู้จัก และนับจากวันนั้นเป็นต้นมาเนี่ยเสียงกระซิบภาษาวอยเนี่ยมันก็ยังคงดังก้องอยู่ในหัวเขาไม่จางหายไปไหน ซึ่งเสียงในหัวนั้นมันพยายามที่จะทำให้ดันเต้เข้าใจครับ เพื่อที่ว่าถ้ามีใครสักคนที่เข้าใจมัน มันก็จะมีตัวตนขึ้นมาจริงๆครับ มันทำให้พี่ลิงนึกถึงพล็อตหนังสักเรื่องหนึ่งครับ ที่ปีศาจเนี่ยมันจะมีตัวตนออกมาในโลกแห่งความเป็นจริงได้ถ้ามีคนเชื่อ แต่ตราบใดที่ไม่มีคนเชื่อหรือไม่รู้จักมันนะครับ มันก็จะเป็นได้แค่สิ่งในจินตนาการเท่านั้น ไม่สามารถออกมาในโลกแห่งความเป็นจริงได้ ถึงตรงนี้นะครับ ถ้ามีข้อมูลตรงไหนที่ตกหล่นหรือว่าผิดพลาดไปพี่ลิงต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และถ้าใครชอบหรือว่าสนุกกับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ลิงหน่อยนะครับ ให้กำลังใจพี่ลิงง่ายๆที่ใครก็ทำได้ครับ เอาละครับ ส่วนตอนนี้พี่ลิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละครับ เพื่อนๆเล่นเกม Warframe ให้สนุกมีความสุขมากๆนะ รักนะ จุ๊บๆ